เอาลืมอ่าน
ครบรอบหนึ่งปี แต่มากันสามคน
ปี
กิ๊กอันนี้ซุปสาหร่ายค่ะ ฟิน หิวหิวมาต่อที่น้ำส้มค่ะ
อิจฉาฉันเถอะ
บับเบิ้ลมาแล้วค่ะ เริ่มเลย
ลูกออกมา
เออ มีลูกมาแล้ว
เป็นลูก bubble ครับผม
โอ้
ท่องท่องคาถาแฮร์รี่ได้ไหมคะ
โอ้ยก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 
ท่องคาถาแฮร์รี่ได้ไหมคะ
หอยเชลล์กับซอสยูสุ แบบลับแล
ข้างในจะมีผักไอซ์แพนด้วยนะครับ
อืม
ตัวผักเนี่ยจะเป็นมีลักษณะให้เหมือนกับน้ำแข็งเกาะ
อืม
แข่งเขาสวย <laughs> ขอบกับป้า
อร่อยมาก อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นเหมือนแบบ
อืมหอยเชลล์อร่อย
เป็นแบบมีเกล็ดๆอยู่ที่ไป
ผักคืออะไรอ่ะกินได้หรอ
อืม
ต้องครับเชฟให้เพิ่มต้น
อร่อย
อ๋อใส่เพิ่มให้ด้วยขอบคุณครับ
ผักอร่อย
ไม่เคยพิเศษให้ใครแบบนี้มาก่อนเลยนะครับผม
อืม
ผักอร่อยมาก
ห้ามบอกใครนะครับ
อุ้ย
คนในกิ๊กรู้แล้วค่ะว่าให้เพิ่ม
มันเหมือนเป็นแบบ เกล็ดน้ำผสมอยู่ในเนี้ย
อืม อืมอร่อย
กรอบๆอ่ะ
เอามาเลยค่ะจะไม่ยุติธรรม
อืม
อืมอร่อยจริง
ไอ้สาหร่ายกลม
อร่อย เมลอน
จะเย็นฟัน
อ๋อค่ะ
ไนโตรเจนนะคะ
จะเย็นฟัน
แล้วก็มีชีส แล้วก็มีปลาแห้ง
เย็นจนขึ้นสมองครับผม
อืม
อร่อย
ปลาตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น
ไซโยริ
ปลาที่มี ลักษณะตัวที่ยาว
เอาเราไปแล้วเหรอ
คือของหนูขออนุญาตเพิ่มข้าว
หรอ
เพราะว่าหนูหิวมาก
วันนี้ไปกินร้านอะไรด้วย
แล้วหันไปถามพี่พินว่า อันนี้ปลาอะไรคะ
อาบุระชินเมได
ปลาอะไรนะคะ
อาบุระ
ฮาบุระนะคะ ฮาบุระ
ชินเมได
เออเอาแค่ฮาบุระพอ <laughs> ล่าสุดบอกใช่ว่าขออนุญาตเพิ่มข้าวได้ไหมคะถามไปถามพี่พีทว่ากี่คำแล้วพี่พีทสิบสองน้อยจัง หิว หิว อร่อย มาแล้วปลาต่อไป
ปลาอะไรนะ
ชิมะ
ชิมะอาจิ
อาจิ
ชิมาอาจิ
ข้าวเราเริ่มเยอะขึ้นละ
ขอเพิ่มข้าวด้วยได้ไหมคะ
มาเหมือนนักกล้าม
โอ้โห
หิว
ข้าง
ไอคิวก็เพิ่มข้าวค่ะ
ๆหิวอ่ะมื้อแรกอ่ะ
พี่ผีต้องเพิ่มข้าวปะ เพิ่มเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เชฟเลยครับ
อันนี้นะคะเป็นซาบะนะคะ สดนะ แล้วก็ย่าเออเบิร์นหนังนิดนึงเนาะ แล้วก็กินกับ รังนกกรอบๆโรยด้วยงาเจ็ดสี
หนูเป็น
เป็นไง
พี่พีไม่ได้ถ่ายรูปด้วยอุ้ยน่าเกลียดมากกินมูมามตะกา
หิวอ่ะ
ให้เนาะให้น้อยอ่ะ
เคล็ดลับของคำนี้คือต้องทานคำเดียวให้ได้จะอร่อยมาก
อ่า
อืม <laughs>
ของเคล็ด
เขาบอกว่า
เคล็ดลับของคำนี้ต้องทานคำเดียวให้ได้
แล้วคิวเองเกือบยัดเข้าไม่เข้าอ่ะ
อ่ะ
มาแล้ว จุ้ง อุ้ย รอดูเลย
ใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มากนี่ส้มๆคือยูสุแต่ว่ายูสุช่วงนี้เป็นเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลเขา
ตั้งใจฟังมากเลยอ่ะ คุณไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
อืม
เลิศเหรอ
ดีมาก ฟิน แล้วก็มีคางกุ้งมาให้สองชิ้น
ทำไมของพี่ชิ้นใหญ่ อ๋อเขาผ่าแล้ว
นี่เราจะเปลี่ยนจากเห็ด black truffle มันเป็นผัก
ไข่ตุ๋นตับห่านตอนแรกก็ว่าทำไมไข่ตุ๋นมาอยู่ที่ตีนเป็ด
จาก นี่เป็นขาไดโนเสาร์ครับผม
เอาเอาเหรออ๋อนึกว่าตีนเป็ด
<laughs> เป็นตัดขาไดโนเสาร์มา
อ่าแล้วทำไงอ่ะสดเลยเหรอ
ใช้ช้อนระวังร้อนนะครับผม
อ้าว
ระวังร้อนนะครับผม
ใช่ชอบ ไข่ตุ๋นตับห่าน อืมอร่อยถ้าคิวไม่กินบุ๋มกินได้นะอันเนี้ยคิวไม่ชอบตับห่านนี่
กุ้งเลี่ยนอ่ะ
อืม พี่พีไม่กินตับห่านไหมหรอ
อะไรนะ
อืม มันดีมาก มันดีมากๆอืมตับหวานมาก คิวเป็นยังไง
อ๋อ อะไรอ่ะ
ตับห่านคิวไม่ชอบกินไหมหรอแล้วดู
นัว จ๋า อะไรดีๆเป็นอย่างนี้นี่เอง
คิว คิวบอกว่าตับห่าน
ต้มตับ
ทับทับตะวันแล้วบอกว่านัว แฮมโรลล้างปากนะคะ
อะไรผมไม่ได้กิน
อร่อย อันนี้ปลาอะไรนะคะ
เป็น ทูน่า bluefin ครับส่วนเนื้อแดงอากามิ
เป็นทูน่านะคะ
เป็นส่วนที่ไม่มีไขมัน
เป็นส่วนไม่มีมันจ้า
ส่วนนี้เนี่ยจะนำไปบ่มมาแล้วสามวันนะครับผม
ลงหน้าหน้าทองแล้ว บ่มแล้วสามวัน เออ
สามวันทำการครับผม
นี่แล้วก็อันนี้ข้าวเป็น
แล้วก็ห่อด้วย ทองคำบริสุทธิ์
ทัฟเฟิลนี่
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เลยนะครับผม
น้องมีทัฟเฟิลด้วย
ของโปรดผม
น่าจะ กินหมดเลยเหรอเนี่ยบ้าจริงอุ๊ย อืม อืม หอมมาก
ทัฟเฟิลสด
อืม ข้าวดีมากตอนแรกแม่ อืมโอโทโร่ลมควันจ้ามาแล้วเนาะข้างบนเป็นแฮมนะคะนี่แบบนี้เลยอ๋อฟินฟินฟิน
คำนี้อร่อยแน่นอน
จริงว่าจำได้
หืม
เริ่มเลยค่ะ
อืม หืม
น้ำซุปข้าวมันไก่
อ่าเป็นซุปนะซุปย่า
เหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่ปะ
แปลกๆอ่ะ อืมอืมอืม
ความสวยรวยปังครับผม
อ่ะ ความสวยรวยปังปาบเออ
เข้าหน้าเต็มๆ
<laughs> เป็นไรอะ
รับรับความสวยรวยปัง
ปูและอูด้งของเขา พร้อมคาเวียร์ของเขา มันมันอร่อยดี จบแล้วเหรอคะ เศร้าอ่ะ
ต่อไปจะเป็นของหวานครับผม
ท้องหวานแล้วเหรอ อันนี้เป็นแบบมิกรวม
ทูน่า มิกรวมถ้าบ้านเชฟเรียกว่ามัดรวมกันมาครับผม
อร่อยคำนี้อร่อยนะ ดีไหม
อร่อย ดีมาก ดี
เอามา
อ่ะ
พับเป็นรูปเครื่องบิน
ค่ะ อ่ะเครื่องบิน เริ่มเลยเริ่มเลย
พร้อมนะครับผมพร้อม
ค่ะ
พร้อมจะบินสู่ญี่ปุ่นนะครับผม
<laughs>
พร้อมหรือยังครับผม มุ่งหน้าสู่นาริตะครับผมสายการบินยูสุ
ไปเรื่อยอยู่นะเชฟอะ
ยูสุแอร์ไลน์ เอฟ เก้าเก้าเก้าครับผม
เรามองไม่เห็นเลยซ้ำว่าไงเป็นอะไรอ่ะ
ข้างในไม่มี
อ้าว
ให้กินปลาไหล
<laughs> ฉันก็ตั้งท่าแบบแย่ข้างในไม่มีอะไรเลย เมนี้ ยูสุป๊อกกี้
อุ้ยแล้วเปลืองกล่องปะ
อันนี้
อุ้ยอร่อยอ่ะ
เหรอ อืม
น่าจะใส่มาให้สักห้าหกอัน
เลยเหรอ
อืม อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย หันไปที่ใส่ไม้หนูไปหมดละ ผมไม่อาการขอเติมสามคำนะคะแล้วนี่ก็คือน้ำซุปเขาด้วยเขามีของหวานมาเพิ่มเติม นี่จ้าขนม ของเขา
อืมอร่อยอ่ะ
ตุ๊บ
ขอเปลี่ยนผ้าหน่อยได้ไหม
นี่จะเป็นลูกส้มที่เป็น signature ของร้านเราเลยครับ
ตุ๊บตุ๊บ
ใช้เวลาทำนานมากครับผม
กี่ปีคะ
ใช้เวลาทำนานถึงสองวันสองคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยครับผม
ฉันก็ต้องเพิ่มสิคะคนอย่างฉันน่ะ แล้วยังเหลืออีกสองคำด้วยซ้ำ อีกหนึ่งคำค่ะ
Add on อืมใหญ่มาก ลำเอียงนะคะเชฟอ่ะ
จบการรีวิววันนี้ค่ะ
ผมคำล่ำลือ
กินเบิ้ลเวอร์ ตบด้วยของเหลือพีชอีกหนึ่งค่ะ จบจ้า